สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ ดิฉันณัฐดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
เรื่องราวในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นมีให้ได้ติดตามกันตลอดทุกวันเลยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ เรื่องแรกนั้นถือว่าหน่วยงานอย่างสถาบันวิทยาการอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่า GISTDA นะคะมีของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ นั่นก็คือการเปิดพิพิธภัณฑ์อวกาศให้เข้าชมฟรี เป็นของขวัญวันปีใหม่นะคะ ถือว่าเป็นของขวัญที่น่าสนใจมากๆสำหรับในปีนี้ให้กับคนที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบเรื่องของการหาความรู้ให้กับตัวเองค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ ขอเชิญร่วมงานสัมมนาในหัวข้อที่ว่าการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันสำหรับอุตสาหกรรมอาหารค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสดรค่ะ ได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนี้เองค่ะ เป็นวันที่มีเวลากลางคืนนั้นยาวที่สุดในรอบปีหรือที่เรียกว่าวันเหมายัน ส่วนรายละเอียดของวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามค่ะ และเราจะไปส่งท้ายช่วงนี้กันด้วยสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับคูปองนวัตกรรมค่ะ เป็นการยกระดับแล้วก็พัฒนาขีดความสามารถของ เอส เอ็ม อี ไทยไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ใครที่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ทั้งสี่เรื่องราวนี้คุณผู้ชมติดตามได้เลยนะคะ ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่ถือว่าเป็นของขวัญให้กับคนที่ชื่นชอบและก็สนใจนะคะ เมื่อหน่วยงานอย่างสถาบันวิทยาการอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือว่า GISTDA ค่ะ เปิดกล่องของขวัญรับปีใหม่ชวนคนไทยนั้นไปร่วมตะลุยพิพิธภัณฑ์อวกาศแบบฟรีนะคะ เพื่อที่จะสนองนโยบายรัฐบาลจากการจัดของขวัญชุดใหญ่ต้อนรับปีใหม่ โดยเป็นการเปิดประตูอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศให้กับประชาชนคนไทย ได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์อวกาศแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยเป็นระยะเวลาฟรีถึง สาม เดือนค่ะ ดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการ GISTDA เผยว่า เนื่องจากปัจจุบันเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น ประกอบกับหลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าว ดังนั้นประเทศไทยจึงต้องทำการส่งเสริมและผลักดัน โดยการที่ประเทศไทยมีพิพิธภัณฑ์อวกาศ หรือ Space Inspirium ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความตระหนักให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป หันมาให้ความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศของประเทศไทยต่อไป ทางด้านดรสมภพภูริวิไกรพงศ์อธิการสถาบันวิทยาการอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ GISTDA เปิดเผยว่า พิพิธภัณฑ์อวกาศหรือ Space Inspirium นั้น ถือเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของไทย ภายในพิพิธภัณฑ์ประกอบไปด้วยโซนต่างๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นประโยชน์อย่างมากอาทิ จุดกำเนิดเอกภพที่จะอธิบายถึงความเป็นมา ขนาดและอายุของเอกภพ รวมไปถึงพลังงานต่างๆ จากนั้นจะเชื่อมโยงไปยังโซนที่เรียกว่าทำไมโลกจึงมีสิ่งมีชีวิตเพื่อตอบความคลางแคลงใจที่หลายคนสงสัย และพลาดไม่ได้กับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีสำรวจและอวกาศที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ จุดที่มีความน่าสนใจคือ เครื่องเล่นไจโรสโคป คือเครื่องเล่นจำลองสภาวะไร้น้ำหนัก ที่จะมอบประสบการณ์และความรู้สึกของนักบินอวกาศที่อยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง อีกทั้งยังมีโรงภาพยนตร์สามมิติที่สามารถรองรับได้ถึง ห้าสิบ คนโดยพิพิธภัณฑ์อวกาศหรือ Space Inspirium นั้น ถูกออกแบบเพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงโลกของอวกาศ และภูมิสารสนเทศอย่างครบวงจร สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในรูปแบบของ Interactive ได้หลายส่วน โดยทาง GISTDA ได้เปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปเข้าชมฟรี ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ พิพิธภัณฑ์อวกาศ Space Inspirium ภายในพื้นที่อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศ GISTDA อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพื่อขอทำข่าว หรือไปชมงานนี้ได้ฟรีนะคะ โดยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ แปด หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สาม ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ขนาดนี่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่เด็กหรือว่าเยาวชนยังอยากไปเยี่ยมชมเลยแหละค่ะ
ค่ะ
กับเครื่องเล่นจำลองสภาวะไร้น้ำหนักถ้าเราเป็นเหมือนนักบินอวกาศ
อืม
อยู่นอกโลกบ้างไร้น้ำหนักจะเป็นยังไงอยากไปเล่นเครื่องนี้มั่งแล้วจริง
ค่ะ
ๆ เลยแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่อย่างที่บอกไปว่าโอกาสที่เราจะได้เหมือนเป็นนักบินอวกาศ หรือว่าอยู่นอกโลกอยู่ในภาวะไร้น้ำหนักนั้น ถือว่าจะเป็นโอกาสที่หาประสบการณ์แบบนี้ได้ยากจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าทาง GISTDA นั้นเปิดโอกาสให้ได้เข้าชมฟรีเลยนะคะ กับพิพิธภัณฑ์อวกาศแห่งนี้ สาม เดือนเต็มๆค่ะจำกันไว้ให้ดีๆเลยนะคะ เก้า มกราจนถึง เก้า เมษายนของปีหน้า ถ้ามีโอกาสได้แวะเวียนไปแถวชลบุรี ก็ไปเยี่ยมชมกันได้ตอนเวลา เก้านาฬิกาจนถึงประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกานั่นเองค่ะเป็นแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในประเทศไทยด้วยสุดยอดจริงๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หรือว่าเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ เป็นวันเหมายัน ก็คือวันที่กลางคืนนั้นยาวนานที่สุดในรอบปีนั่นเองค่ะ โดยที่ถ้าเป็นถ้าเกิดว่าเป็นประเทศทางซีกโลกเหนือเนี่ยก็จะถือว่าเป็นวันที่ย่างก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศที่อยู่ทางซีกโลกใต้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นวันที่ย่างเข้าสู่ฤดูร้อน ส่วนรายละเอียดของวันเหมายันนี้จะมีเพิ่มเติมยังไงติดตามค่ะ รองศาสตราจารย์บุญรักษาสุนทรธรรม ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้เปิดเผยว่า ในแต่ละวันดวงอาทิตย์จะปรากฏในตำแหน่งต่างๆกันประมาณวันละหนึ่งองศา ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้มากที่สุด และตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้มากที่สุด ส่งผลให้ช่วงเวลากลางวันจะสั้นและช่วงเวลากลางคืนจะยาวนานที่สุดในรอบปี ภาษาสันสกฤตเรียกวันนี้ว่าวันเหมายัน หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Winter Solstice สำหรับประเทศไทยจะเรียกว่าวันตะวันอ้อมข้าว ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบหกนาที และจะตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามเวลาของกรุงเทพมหานคร รวมระยะเวลากลางวันเพียงแค่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบเก้า นาทีเท่านั้น จึงรู้สึกว่าท้องฟ้ามืดเร็วกว่าช่วงเวลาอื่นๆของปี และประเทศทางซีกโลกเหนือจะนับว่าเป็นวันที่ย่างก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว รองศาสตราจารย์บุญรักษาได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี ทำให้โลกมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันตลอดทั้งปี ช่วงที่ใกล้ที่สุดประมาณต้นเดือนมกราคม ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร ส่วนช่วงที่ไกลที่สุดประมาณต้นเดือนกรกฎาคม ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านกิโลเมตร การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ที่มีระยะใกล้บ้างไกลบ้างนั้น เมื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของความใกล้ไกล ถือเป็นอัตราส่วนที่น้อยมาก จึงไม่ได้มีผลต่อการเกิดฤดูกาลแต่อย่างใด แต่การที่แกนของโลกนั้นเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา เมื่อโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ จะทำให้ตำแหน่งขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้นั้นหันเข้าหาดวงอาทิตย์ ส่วนต่างๆของโลกจึงได้รับแสงอาทิตย์ไม่เท่ากัน จึงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ในแต่ละปีนั้นเกิดฤดูกาลต่างๆขึ้นมาค่ะ
ก็ทำให้ทราบนะคะว่าเหตุผลที่เมื่อวานทำไมช่วงเวลากลางคืนนั้นถึงยาวมากกว่าวันอื่นๆ นั่นก็คือวันเหมายานั่นเองค่ะ ถ้าเรียกตรงตามภาษาไทยก็คือวันตะวันอ้อมข้าวนะคะ นี่คือความรู้ที่เกิดขึ้นในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่ง Most News ของเราก็ไม่พลาดที่จะนำมานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ เวลากลางคืนนั้นดูเหมือนว่าจะยาวนานกว่าช่วงของเวลากลางวันนั่นก็คือเรื่องของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกนั่นเองค่ะ แต่ว่าเวลาในแต่ละวันนั้นก็ยังมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าเดิม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่บอกว่าวันนี้เวลาในการใช้ชีวิตนั้นค่อนข้างสั้น จริงๆแล้วอยู่ที่เรื่องของการบริหารจัดการเวลาของตัวคุณผู้ชมเองต่างหากละค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ ถือว่าเป็นการเชิญชวนค่ะ เมื่อกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช นะคะ เชิญชวนร่วมงานสัมมนาในหัวข้อการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันสำหรับอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อเป็นการให้ความรู้กับผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ในเรื่องของนวัตกรรมรวมไปถึงมาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร เรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ การทำตลาดอุตสาหกรรมอาหารทั้งในและต่างประเทศค่ะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช มีพันธกิจหลักมุ่งสนับสนุนการวิจัยพัฒนาและช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ประกอบการในภาคการผลิตและบริการ โดยมีโครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทยหรือ ไอ แท็บ เป็นกลไกที่สำคัญในการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้ใช้ ด้วยบริการที่ปรึกษาและสรรหาผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตให้การสนับสนุนภาคเอกชนในการพัฒนาเทคโนโลยีและแก้ไขปัญหาภาคอุตสาหกรรม ซึ่งผลการดำเนินงานในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา อุตสาหกรรมอาหารถือเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ ไอ แท็บ ให้การสนับสนุนสูงสุด คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้า ของกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งหมดด้วยเหตุนี้ทาง สวทช โดยการสนับสนุนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จึงกำหนดจัดกิจกรรมยกระดับความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมอาหารในพื้นที่เป้าหมาย ที เอฟ วี ภายใต้โครงการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปและผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของนวัตกรรม มาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร การออกแบบบรรจุภัณฑ์ การทำการตลาดอุตสาหกรรมอาหารทั้งในและต่างประเทศ โดยภายหลังการสัมมนาที่ปรึกษาพร้อมผู้เชี่ยวชาญ จะพิจารณาคัดเลือกวิสาหกิจที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และมีศักยภาพในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวนอย่างน้อย สิบ ราย เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงลึกจนสามารถเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมที่สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันต่อไป โดยภายในงานจะมีการแสดงนิทรรศการผลงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร ประกอบด้วยผักหวานป่าทอดปรุงรส แครกเกอร์ ข้าวกล้องหอมมะลิ นาโนเจลจากน้ำมันสมุนไพร ยาสีฟันสมุนไพร สเปรย์สมุนไพรฉีดช่องปาก สติกเกอร์แสดงระดับความสุกของผลไม้ และซองบรรจุสารยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ซึ่งกำหนดการสัมมนาดังกล่าวนั้น ได้จัดขึ้นในวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องอัมพวาชั้น สิบ โรงแรมวินเซอร์สวีท สุขุมวิท ยี่สิบ กรุงเทพมหานคร หากว่าคุณผู้ชมสนใจหรือผู้ที่เกี่ยวข้องสนใจนะคะ ติดต่อเจ้าหน้าที่สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ เจ็ด ศูนย์ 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 ค่ะ
วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นสามารถนำมาพัฒนาได้หลากหลายด้านเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงการสัมมนาในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งมอบองค์ความรู้ต่างๆนั้น ให้กับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องในเรื่องของอาหารแปรรูปค่ะ เพราะว่านวัตกรรมต่างๆนั้นถ้าได้รับการพัฒนาทั้งในส่วนของมาตรฐานความปลอดภัยความถูกต้องในเรื่องของกระบวนการผลิตบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยแล้วก็น่าดึงดูดน่าซื้อหานำไปใช้
ค่ะ
รวมไปถึงการตลาดที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้อง ถ้าทั้งหมดนั้นมารวมกันได้อย่างพอเหมาะ รับรองเลยค่ะว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ และเราจะมาส่งท้ายช่วงนี้กันด้วยสกู๊ปพิเศษค่ะ เกี่ยวข้องกับคูปองนวัตกรรมเพื่อยกระดับและก็พัฒนาขีดความสามารถของ เอส เอ็ม อี ไทย ไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งโครงการนี้ก็ดำเนินการมาถึงระยะที่สองแล้วล่ะค่ะ ซึ่งโครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่างสนช สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะ เพื่อเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ และก็ภาคเอกชนค่ะ รวมไปถึงให้คำปรึกษาอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นี่ไม่ควรพลาดเลยค่ะเพราะว่าจะให้คำปรึกษาและก็ให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี รวมไปถึงสร้างศักยภาพในการปูทางไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ โดยในวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์ค่ะ ท่านดรสมเจตทินพงศ์ค่ะ ท่านเป็นประธานกรรมการนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ดูแลโครงการนี้ แล้วก็ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการคูปองนวัตกรรมในครั้งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้สื่อข่าวของเราจะไปเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดของโครงการเหล่านี้มาทราบกัน เพราะฉะนั้นไปติดตามสกู๊ปพิเศษกันได้เลยค่ะ
ในระยะเวลาที่ผ่านมาภาคอุตสาหกรรมของประเทศ มุ่งเน้นในด้านการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตและลดต้นทุนการผลิตเพื่อยกระดับศักยภาพทางการแข่งขันขององค์กร หากแต่การดำเนินการดังกล่าว สามารถทำได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้น เนื่องจากผลิตภัณฑ์ดังกล่าวก้าวกระโดดไปสู่ตลาดระดับสากล ก็มักจะประสบปัญหาด้านต้นทุน ที่ไม่สามารถแข่งขันกับประเทศที่มีความพร้อมด้านวัตถุดิบ แรงงาน และเทคโนโลยี ดังนั้นการพัฒนานวัตกรรมในระยะหลัง จึงมุ่งไปที่การสร้างความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์เดิม รวมทั้งเน้นการสร้างตราสินค้าของผลิตภัณฑ์ ด้วยการนำเรื่องราวและวิธีการดำเนินงานต่างๆ รวมทั้งการออกแบบมาผสมผสานกับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สิ่งสำคัญในการจัดการนวัตกรรมเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่นั้นที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์ และมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น จึงไม่ได้จำกัดเพียงแค่การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดมาใช้เท่านั้น ในทางตรงกันข้าม นวัตกรรมยังถือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนวิธีคิด วิธีการดำเนินงาน เพื่อหาข้อสรุปหรือหาทางแก้ไขเชิงสร้างสรรค์ ภายในองค์กรมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าเทคโนโลยีในการจัดการนวัตกรรมจึงเป็นเครื่องมือและวิธีการต่างๆ ที่จะช่วยให้บริษัทสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และสามารถเชื่อมโยงให้กับความต้องการของตลาดได้อย่างเป็นระบบ
คำว่านวัตกรรมก็คือ คุณมีความรู้แล้วก็ยังไม่มีประโยชน์ จนกว่าคุณเทิร์นความรู้หรือผลวิจัยนั้น นะไปสู่ความคิดที่มันสร้างสรรค์ แต่แค่นั้นยังไม่พอเลยนะหลักคิดหลักธรรมของนวัตกรรมก็คือแล้วเอาความรู้ความคิดสร้างสรรค์หรือผลการวิจัยเนี่ย ไปทำให้สำเร็จผลให้เกิดคุณค่าให้เกิดมูลค่าเพราะฉะนั้นเมื่อหลักคิดหลักอ่านเป็นอย่างนั้นเนี่ย นวัตกรรมก็เลยเข้าสู่กระบวนการที่จะต้องรังสรรค์คุณค่าเกือบทุกๆเรื่องแต่จากตรงจุดนี้เนี่ยทุกประเทศเนี่ยก็เลยคิดว่าจะแข่งขันเขาได้มามุมที่สอง ก็เลยการผลิต การค้าการประกอบการเนี่ย ต้องมีนวัตกรรมเห็นไหมฮะ ก็แปลว่าเธอจงมีความคิดที่สร้างสรรค์ แล้วถามตัวเองซิความคิดสร้างสรรค์นั้น มี Impact ไหม ในมูลค่าในคุณค่าที่มันเพิ่ม นะเฝ้าคิดเฝ้าทำนะครับ จากตรงจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่า ประเทศที่หนีกับดักทาง รายได้ปานกลางเนี่ยนะครับ ก็เน้นเรื่อง สร้างสังคมนวัตกรรม สร้างองค์กรนวัตกรรม มาเลเซียก็เริ่มหนีกับดักรายได้ปานกลางแล้วแต่นโยบายแผนสิบเอ็ด ของเขาเนี่ย นะครับที่กำลังออกมาใหม่นี่จนถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ไฮไลท์ก็เลยอยู่ที่นวัตกรรม เพื่อเสริมสร้างการแข่งขันเนี่ยนะครับ
ทางรัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญกับนวัตกรรม และถือเป็นวาระแห่งชาติที่นำประเทศไปสู่ความมั่นคง ความมั่งคั่งและยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเอกชนของไทย ดังนั้นคณะกรรมการร่วมกับภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ จึงได้มีมติมอบหมายให้ทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน หรือที่เรียกกันว่าสนช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ดำเนินการโครงการคูปองนวัตกรรม เพื่อยกระดับและพัฒนาขีดความสามารถของ เอส เอ็ม อี ไทย ไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ภายใต้งบประมาณจำนวน ห้าร้อย ล้านบาท โดยมีเป้าหมายในการสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพทั่วประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาทาง เอส เอ็ม อี ของไทยจำนวนไม่น้อย ที่ยังไม่พร้อมที่จะรับความเสี่ยงกับการดำเนินงานโครงการนวัตกรรมด้วยตนเอง เนื่องจากขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาโครงการนวัตกรรมที่ดี และยังขาดตัวกลางในการเชื่อมโยงแหล่งความรู้กับภาคการผลิตที่ชัดเจน ดังนั้นโครงการคูปองนวัตกรรม จึงถือเป็นแนวคิดใหม่ ในการพัฒนาเพื่อก่อให้เกิดระบบการพัฒนาโครงการนวัตกรรมสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของไทย และจะเป็นการสร้างระบบผู้ให้บริการด้านนวัตกรรม ที่จะช่วยผลักดันและส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการไทยสามารถนำแนวคิดด้านนวัตกรรม ไปปรับใช้ในธุรกิจของตนเองได้อย่างเป็นรูปธรรม
เราส่งเสริมสนับสนุนให้สร้างรูปแบบจำลอง นะยังไม่เชิงผลผลิตเท่าไหร่ และให้สร้าง แนวคิดให้สร้างศึกษาว่าอะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไปไม่ได้อยู่ในขั้นที่เราเรียกทั่วไปว่า commercial feasibility product feasibility ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าประเมินจากมุมนั้นเนี่ยสำเร็จนะครับแต่ถ้าบางคนบอกเอ๊ะไม่เห็นผลผลิต อันนั้นน่ะ เข้าใจผิดว่าว่ามันเป็น stage ที่หนึ่ง นะครับแต่ผลผลิตเนี่ยวิ่งควบคู่เหมือนกันภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย ล้วนเป็นผลผลิตเชิงนวัตกรรมที่เราสนับสนุนทั้งสิ้น แต่อาจจะไม่ได้ผ่านช่อง ช่องคูปองถูกไหมครับ แล้วกล่าวโดยสรุปก็คือ ไม่มีอะไรเสียหายประสบความสำเร็จภายใต้วัตถุประสงค์ ของการทำ โมเดล ทำ prototyping และก็ทำ feasibility study แต่ เรื่องผลผลิตในเฟสหนึ่งเนี่ยยังไม่มากครับผลผลิต product นะฮะที่ไปขายตลาด นะครับแต่ผลผลิตที่ไปขายตลาดก็ทะลุผ่านช่องอื่นเนี่ยภาพที่เราเห็นเยอะมากมายครับ
ทั้งนี้ขั้นตอนในการขอรับการสนับสนุนผ่านคูปองนวัตกรรมนั้น ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะต้องเข้าไปลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คูปอง ดอท เอ็น ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เพื่อยืนยันขอรับสนับสนุนเบื้องต้น เมื่อผ่านกระบวนการคัดเลือกแล้ว จะได้รับรหัสโครงการเพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์มการเขียนโครงการฉบับเต็ม ทั้งนี้โครงการที่จะเสนอจะต้องมีผู้ให้บริการงานนวัตกรรม ประกอบการขอรับสนับสนุนอีกด้วย ซึ่งรายละเอียดของ ไอ เอส พี สามารถดูได้ในเว็บไซต์ เมื่อโครงการฉบับสมบูรณ์ได้สมัครเข้าสู่ระบบผ่านทางเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว คณะกรรมการจะดำเนินการพิจารณาและแจ้งให้ผู้ประกอบการด้วยอีเมล ซึ่งหากได้รับการอนุมัติทุนสนับสนุนก็สามารถทำสัญญากับสนช.เพื่อดำเนินโครงการได้ทันที
การส่งเสริมในลักษณะแบบนี้นะคะ แน่นอนจะเกิดประโยชน์และก็ที่สำคัญค่ะ เกิดแรงกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ระบบอุตสาหกรรมของประเทศ ให้ก้าวเข้าสู่การแข่งขันในด้านนวัตกรรมในอนาคตของประเทศได้อีกแน่นอนเลยค่ะ
นี่คือหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญนะคะที่จะมาช่วยให้ เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศไทยนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้ที่มีการรณรงค์มาตั้งแต่ปีที่ผ่านมา แล้วก็ในช่วงต้นปีนะคะ ในช่วงของโค้งสุดท้ายก่อนการก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจประชาคมอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี อย่างเป็นทางการในปีหน้า จะเห็นได้ว่าการพัฒนาในแง่มุมต่างๆ การเพิ่มประสิทธิภาพศักยภาพนั้น ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเศรษฐกิจ การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศไทย เช่นเดียวกันกับโครงการคูปองนวัตกรรม เพื่อยกระดับและพัฒนาขีดความสามารถของ เอส เอ็ม อี หรือว่าธุรกิจเล็กๆในประเทศไทยค่ะ ให้นำไปสู่การก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจประชาคมอาเซียนนี่คือระยะที่สองแล้ว เป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดีนะคะว่าในระยะที่หนึ่งที่ผ่านมานั้น ถือว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนที่ร่วมมือกันอย่างดีโดยตลอดมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงนี้ค่ะ และเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงของ Most Up เอ่อในช่วงของขออภัยค่ะ ในช่วงของ Most World นะคะ วันนี้เรื่องราวต่างๆนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทย เรื่องแรกจะพาไปรู้จักกับไรฝุ่น ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ตัวจิ๋วที่ไม่ธรรมดา ถ้าฟังแบบนี้แล้ว ไรฝุ่นนี้ไม่ค่อยน่าคบหา แต่เราสามารถที่จะสร้างมูลค่าที่เกิดขึ้นจากไรฝุ่นได้ รวมถึงอีกหนึ่งสมุนไพรนั่นก็คือกวาวเครือขาว จะสามารถเกี่ยวข้องอย่างไรได้บ้างกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหน้ากับ Most World ค่ะ